สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ครับมาว่ากันเรื่องของฟุตบอล AFC Champions League ฤดูกาล 2022 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทีมเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันเลยนะครับ ก็สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ 2022 เนี่ย ทีมจากไทยของเราได้โควต้ามาทั้งหมด 4 ทีมนะครับ แบ่งเป็น 2 ทีมเข้ารอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติ แล้วก็อีก 2 ทีมต้องมาเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับ มาว่ากันถึงเรื่องรอบเพลย์ออฟกันก่อนนะครับ ก็ทีมจากไทยเรา 2 ทีมที่ต้องเล่นก็คือทีมการท่าเรือ FC แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ มาดูการท่าเรือ FC ก่อนนะครับ การท่าเรือได้เล่นรอบเพลย์ออฟต้องบุกไปเยือนอุนซันฮุนไดนะครับ ทีมจากเคลีกเกาหลีใต้นะครับ ก็ถือเป็นงานหนักทีเดียวนะครับ เพราะว่าท่าเรือผลงานในลีกเองก็ไม่ค่อยดีนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือด้วยมาเป็นเซอร์เดชเจเด็ดมีลาภนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือก่อนบินไปเตะเกมนี้ท่าเรือเจอปัญหาเรื่องของโควิด -19 นะครับ มีนักฟุตบอลหลายรายมีผลตรวจเป็นบวกนะครับ ที่ไม่ได้บินไปก็มีทั้งเควินดีรมรัม ฟิลิปโรลเลอร์ ดาวิดโลเชล่านะครับ อันนี้เป็นแนวรับทั้งสิ้นเลย รวมถึงพวกชาลิวชัปปุย ธนสิทธิ์ศิริพลานี่ก็ไม่ได้ไปนะครับ ซึ่งคนที่มีเชื้อโควิดเป็นบวกเนี่ย หลายรายเป็นคนที่หายแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมีเชื้อตายอยู่ทำให้ผลตรวจเนี่ยมันเลยยังเป็นบวกอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถจะบินไปที่เกาหลีใต้ได้ ขณะที่ประกรณ์เปรมพักเองมีการบาดเจ็บนะครับ ก็เดินทางไปกับทีมแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เล่นนะครับ ก็เกมนี้ท่าเรือต้านไม่ไหวนะครับ แพ้เจ้าถิ่นอุนซันฮุนไดไป 3-0 ท่าเรือปีนี้ก็ตกรอบเพลย์ออฟไปนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมว่าที่แชมป์ไทยลีกปีนี้ต้องบุกไปเยือนทีมแตกู FC นะครับ อีกหนึ่งทีมจากเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งมีอเล็กซานเดรกาม่าอดีตโค้ชของบุรีรัมย์เนี่ยคุมทีมอยู่นะครับ เกมนี้บุรีรัมย์สู้ได้ดีเลยนะครับ คู่นี้ในเวลาเนี่ยเสมอกัน 0-0 นะครับ ต้องเล่นต่อเวลาอีก 30 นาทีนะครับ ช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยบุรีรัมย์มาได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับ จากโจนาธานโบลิงกี้นะครับนาที 119 จะจบเกมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายไปโดนเซซินย่าตีเสมอนาทีที่ 120 นะครับ ก็เลยทำให้เสมอกัน 1-1 ใน 120 นาทีนะครับ ต้องไปยิงจุดโทษกันนะครับ ช่วงยิงจุดโทษเนี่ยแต่กูยิงคนแรกพลาดนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยบุรีรัมย์ก็ไปยิงพลาดถึง 3 คนนะครับ ก็มีสุพนัทเหมือนตาธีรทรบุญมาทัน แล้วก็โจนาธานโบลิงกี้นะครับ สุดท้ายก็เลยแพ้จุดโทษไป 2-3 น่าเสียดายมากๆนะครับ เพราะว่าจะชนะใน 120 นาทีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามาโดนตีเสมอแล้วก็สุดท้ายแพ้จุดโทษนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็พลาดการเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มอย่างน่าเสียดายนะครับ ก็เท่ากับว่า 2 ทีมจากไทยนะครับที่เล่นรอบเพลย์ออฟก็ตกรอบทั้งคู่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสู้เต็มที่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ต้องไปเยือนแบบเตะนัดเดียวด้วยนะครับ มันเป็นงานยากอยู่แล้วนะครับคราวนี้มาดูสรุปทีมที่เข้ารอบแบ่งกลุ่มกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ผมจะว่ากันถึงกลุ่มของฝั่งตะวันออกเพียวๆเลยนะครับ ไม่ได้พูดถึงฝั่งตะวันตกนะครับ กลุ่มตะวันออกเนี่ยก็จะมีกลุ่ม F ถึงกลุ่ม J นะครับ ไปดูกลุ่ม F ก่อนนะครับ กลุ่มนี้เนี่ย จริงๆเตะกันที่บุรีรัมย์นะครับ ที่บุรีรัมย์สเตเดียมแต่ว่าบุรีรัมย์ไม่ได้ผ่านเข้ารอบมานะครับ ก็จะมี ชานตงไทฉานจากจีนนะครับ อุระวะเรดไดมอนด์จาก เจลีกญี่ปุ่นนะครับ ไลออนซิตี้เซเลอร์สนะครับ มหาเศรษฐีของเอสลีกสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ไตกู FC จากเกาหลีใต้นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะสูสีทีเดียวนะครับ ส่วนกลุ่ม G กลุ่มนี้ก็จะมีทีมจากไทยก็คือ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ทีมแชมป์ไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ได้เป็นเจ้าภาพด้วยเตะที่BG Stadium นะครับ หรือว่าปทุมธานีสเตเดียม นะครับ จะเจอกับชุนนำดราก้อนนะครับ เป็นทีมลีกรองนะครับ ทีมจากเคลีก2 แล้วก็มี United City นะครับ ทีมแชมป์จากลีกฟิลิปปินส์นะครับนำโดยสเตฟานชร็อกนั่นเอง กัปตันทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายคือเมลเบิร์นซิตี้นะครับ จากเอลีกออสเตรเลียนะครับ เมลเบิร์นซิตี้นี่ก็เพิ่งไปยืมตัวคาร์ลเจนกินสันนะครับ อดีตกองหลังของอาร์เซนอลนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Nottingham Forest นะครับ เขายืมตัวมาเล่น น่าจะได้เล่นในรายการนี้ด้วยนะครับ ส่วนกลุ่ม H นะครับ ก็จะมีเจ้าภาพเป็นฮองอัญญาลายนะครับ ทีมของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ เป็นเจ้าภาพในกลุ่มนี้นะครับ ก็เป็นตัวแทนจากวีลีกเวียดนามนะครับ อยู่กลุ่มเดียวกับชนบุกฮุนไดมอเตอร์สนะครับ จากเคลีกเกาหลีใต้ เป็นอดีตทีมของเจ้าพีสสลักไหประโคนนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์เคลีกฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับ อีกหนึ่งทีมก็คือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ อดีตทีมของโกอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายคือซิดนีย์ FC นะครับ ทีมจากเอลีกออสเตรเลียนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่หนักจริงๆสำหรับฮองอัญญาลายนะครับ แม้ว่าจะได้เป็นเจ้าภาพก็ตาม เพราะว่า ตอนนี้ผลงานในลีกเองก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ งานหนักมากๆนะครับ ส่วนกลุ่ม I นะครับ กลุ่มนี้เจ้าภาพเป็นยะโฮดารุนทักซิมนะครับ ทีมมหาเศรษฐีจากลีกมาเลเซียซูเปอร์ลีก มีผู้เล่นทีมชาติมาเลเซียกว่าครึ่งทีมนะครับ แล้วก็มีผู้เล่นต่างชาติฝีเท้าดังที่ดึงมาจากลีกยุโรปอีกหลายคนด้วยนะครับ ปีนี้ได้เป็นเจ้าภาพก็ตั้งเป้าครับว่าจะผ่านรอบแรกไปให้ได้นะครับ ส่วนเพื่อนร่วมกลุ่มก็จะมีคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ ทีมของเมสซี่เจชนาธิปสงกสินนั่นเองนะครับ ทีมที่ 2 คือกวางโจว FC นะครับจากจีน แล้วก็ทีมสุดท้ายเป็นอุนซันฮุนไดนะครับ ทีมจากเกาหลีใต้นะครับ โอ้โหก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่สนุกแน่นอนนะครับ แล้วกลุ่มสุดท้ายของฝั่งตะวันออกก็คือกลุ่ม J นะครับ กลุ่มนี้ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ จากไทยนะครับ เจ้าของแชมป์ FA ครับ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ กลุ่มนี้น่าสนใจนะครับ เพื่อนร่วมกลุ่มก็จะมีเซี่ยงไฮ้พอร์ต ซึ่งมีมารุยานเฟเรนี่อยู่ในทีม แต่ว่าคาดว่านะครับทีมจากจีนที่มาแข่งในรายการนี้ จะส่งผู้เล่นเยาวชนมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของการเดินทางเข้าออกประเทศ นะครับเขามีมาตรการของเขาอยู่ก็เลยอาจจะส่งทีมเยาวชนมาเล่น ส่วนทีมถัดมาก็จะเป็นคิดฉีนะครับ ทีมแชมป์จากลีกฮ่องกงนะครับ ทีมนี้ก็ ตัวต่างชาติโอนสัญชาติอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ทีมสุดท้ายคือวิสเซลโกเบจากเจลีกญี่ปุ่นนะครับทีมนี้น่าสนใจครับเพราะว่าแฟนเชียงรายน่าจะได้เห็นอันเดรส อินเนสตา รวมถึงโบยานเคอร์คิชนะครับเดินทางมาเล่นที่ไทยด้วยนะครับใครอยากดูอินเนสตาสักครั้งในชีวิตนะครับน่าจะได้เห็นกันที่เชียงรายนะครับซึ่งก็คาดกันว่าAFC น่าจะอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมได้แล้วนะครับในปีนี้นะครับคาดว่าอย่างน้อยน่าจะสัก 25-50% นะครับน่าจะมีโอกาส ได้ชมฝีเท้ากันในสนาม ก็สำหรับฟุตบอล AFC Champions League เนี่ย ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็จะเปิดฉากกันในวันสงกรานต์เลยนะครับ15 เมษายนนะครับก็จะมีอย่าง BG ปทุมเนี่ยก็จะประเดิมเจอกับ เมลเบิร์นซิตี้ก่อนเลยนะครับ ส่วนอย่างเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยเตะวันที่ 16 เมษายนนะครับ ก็จะพบกับคิดฉี นะครับเป็นนัดแรกนะครับโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะเตะกันทั้งหมด 6 เกมก็ไม่มีเย่าเยือนนะครับเป็น เจ้าภาพทีมเดียวเลยนะครับแต่ว่าเตะกัน6เกมเหมือนเดิม นี่ก็คือ รอบแบ่งกลุ่มคร่าวๆนะครับก็ดูแล้วทีมจากไทยนะครับได้เป็นเจ้าภาพทั้งคู่นะครับผมว่ามีโอกาสเลยนะครับที่จะเข้ารอบนะครับก็แฟนบอลไทยนะครับก็ให้กำลังใจกันครับทีมตัวแทนจากประเทศไทยนะครับเพื่อที่ว่าค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆในปีถัดไปเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ ติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันบ่อยๆเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ